สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่เสื้อแขนกุดคอเต่ากันนะคะ เมื่อเราถักมาถึงอกแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่สามหลักค่ะ แล้วพลิกชิ้นงาน หลังจากนั้นเราจะถัก F ลงตรงเส้นเดียวนะคะ เส้นเดียวนะคะ ตรงหลักแรกเลยเนาะ หลังจากนั้นถักโซ่สองหลักค่ะ และถัก F ลงในหลักที่สองนะคะ เว้นหนึ่งหลักไว้ถักในหลักที่สองค่ะ เราจะถักแค่เส้นเดียวนะคะ ไม่ไม่ถักควบสองเส้นนะคะ แถวนี้นะคะเราจะถักเฉพาะเส้นหลักเส้นด้านหลังอย่างเดียวนะคะ เราเมื่อถัก สาม เอฟ เสร็จแล้วเราก็จะถัก F ในหลักถัดไปนะคะ เว้นหนึ่งหลักไว้แล้วก็ถักในถักในหลักถัดไปค่ะหนึ่งหลักนะคะ หลังจากนั้นถัก สาม เอฟ ลงในเว้นหนึ่งหลักแล้วก็ถักในหลักถัดไปค่ะ เราจะเว้นเว้นหนึ่งหลักเสมอๆนะคะ เมื่อถัก สาม เอฟ เสร็จแล้วเราจะถักโซ่สองหลักค่ะ และถักตัว T ลงในหลักที่สองค่ะ เว้นหนึ่งหลักไว้นะคะ แล้วถักในหลักที่สองค่ะ หลังจากนั้นถักโซ่สองนะคะ แล้วถัก F สามหลักลงในหลักถัดไปนะคะ หลักที่สอง หลังจากนั้นถัก F หนึ่งหลักลงในหลักที่สองค่ะ ถัก สาม F ลงในหลักที่สองถัดไปนะคะ เราก็จะถักไปมาไปมาแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวเลยค่ะค่ะ เมื่อถักมาจนจบแถวนะคะ เราก็จะถักโซ่สองนะคะ แล้วก็ สอง เอฟ ลงในสองหลักสุดท้ายนะคะ หลังจากนั้นถักโซ่สามค่ะ และพลิกชิ้นงาน ถัก F ลงในหลัก F ข้างล่างค่ะ ตรงนี้เราจะแทงเข็มทะลุสองเส้นเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะถักสามถักโซ่สองก่อนนะคะ แล้วเราจะถัก สาม เอฟ ลงในหลัก สาม เอฟ ข้างล่างนะคะ แต่เราจะถักในหลักแรกเลยนะคะ ที่เราเจอ หลังจากนั้นเราจะถัก F ลงบนหลัก F เดี่ยวๆข้างล่างค่ะ และถัก สาม เอฟ ลงตรง สาม เอฟ หลักสุดท้ายนะคะ ถักโซ่สามหลักนะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก สาม เอฟ ลงบนหลักแรกเลยนะคะ ลงบนหลัก F หลักแรก แล้วถัก หนึ่ง เอฟ ลงบนหลัก หนึ่ง เอฟ ข้างล่างค่ะ ถัก สาม เอฟ ลงบนหลัก สาม หลัก สาม เอฟ หลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะถัก แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะจนจบแถวค่ะ โซ่สามนะคะ แล้วก็ไป สาม เอฟ เลยค่ะ ถักนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะเมื่อมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะถักโซ่สองแล้วก็ สอง เอฟ ลงตรงหลักสุดท้ายนะคะ มันจะมีสองหลักสุดท้ายเนาะเราก็จะถักบนหลักนั้นแล้วก็ถักโซ่สามแล้วก็ หนึ่ง เอฟ ค่ะหลังจากนั้นถักโซ่สองหลักนะคะ ถัก สาม เอฟ ลงบนหลักแรกค่ะ ถ้าเร็วเกินไปนะคะทุกคนสามารถที่จะไปกดตรงสามจุดบนมุมขวา และทำให้ช้าลงได้นะคะ ตรงนี้เราจะถักเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะ ถัก ตรงโซ่สามใหม่นะคะ มันก็จะถักควบคู่กันไปนะคะ สลับแถวกันค่ะ เมื่อถัก สาม เอฟ เสร็จแล้วนะคะ เราจะถักโซ่สองหลักค่ะ แล้วก็ไปถักลายไปถัก X ลงตรงโซ่สามหลักข้างล่างนะคะหลังจากนั้นถักโซ่สองค่ะแล้วก็ถัก สาม เอฟ ลงในหลักแรกค่ะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ สลับแถวกัน ถักโซ่สองนะคะแล้วก็ถัก X ลงตรงโซ่สามแล้วถักโซ่สองขึ้นไปค่ะ ถัก สาม เอฟ เราก็ถักแบบนี้ให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะก็นับจาก ใต้วงแขนมาตรง ต้นคอนะคะก็ประมาณเจ็ดนิ้วเนาะ เมื่อถักได้เจ็ดนิ้วนะคะเราจะแบ่งตรงช่วงคอกับช่วงไหล่เนาะ ตรงช่วงคอเราจะเว้นไว้เยอะหน่อยนะคะ ตรงช่วงไหล่เราจะเว้นสองลายนะคะ ค่ะเราก็จะมาเริ่มถักลาย X นะคะถักโซ่หนึ่งแล้วก็ถัก X ในทุกๆหลักเลยนะคะ ในโซ่สองนะคะเราก็ถัก X สองเหมือนกันค่ะ ในโซ่สามเราก็ถัก X สองเหมือนกันนะคะ เราก็จะถักไป ถักสอง ถัก X แบบนี้ค่ะ ไปสองลาย ไปลาย ไปหนึ่งลายนะคะ ในลายที่สองเราก็จะถักเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เมื่อมาถึงลายสุดท้ายนะคะ เราก็จะ ถักโซ่สองหลักค่ะ และถักเหมือนเดิมคือ สาม เอฟ ลงในหลักแรกนะคะ ถัก หนึ่ง เอฟ ลงในหลัก F ข้างล่างค่ะ ถัก สาม เอฟ ลงบน สาม เอฟ หลักสุดท้ายนะคะ แล้วถักโซ่หนึ่งปิดชิ้นงานได้เลยค่ะ เราก็ทำแบบนี้กับอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ อีกไหล่อีกหนึ่งข้างด้วยเนาะ แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันที่ตัวด้านหลังตัวเสื้อกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำปลายไหมให้เป็นปมค่ะ แล้วไปเริ่มถักตรงข้างๆ ตัวเสื้อนะคะ คือใต้วงแขนเนาะ ตรงนี้เราถักไปสองหลักแล้วนะคะ มันก็จะเหลืออีกสองหลัก เราก็จะถักตรงลายใหม่ลายที่สองเลยนะคะ ในหลักที่สามกับสี่เนาะ เราจะถัก สาม เอฟ แล้วก็ถัก F ในหลักที่สี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะดูว่าตรงตัวหลัก ลายข้างล่างค่ะ เป็นลายอะไรนะคะ เราก็จะถักลายนั้นนะคะ ลายข้างล่างจะเป็น F สี่หลักนะคะ เราก็จะถัก F สามหลัก แล้วก็ F หนึ่งหลักควบหมดทั้งสามหลักนะคะ สามหลักแล้วนะคะ เราก็จะถัก F ย้อนหลังกลับมาหลักแรกค่ะ ควบหมดสามหลักนะคะ แล้วก็ไปในหลักถัดไปนะคะ เราก็จะไม่เว้นนะเนาะ จะถัก สี่ เอฟ ในแต่ละหลักค่ะ เราก็จะถักลายแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยค่ะ จนได้ความสูงเหมือน เราก็จะถักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยค่ะ ประมาณสามแถวสี่แถวนะคะ เหมือนตอนที่เราถักขึ้นมาเนาะ แล้วเราก็จะถักลาย ข้างบนนี้นะคะ ให้ถึงกึ่งกลางของ ตัวลายนี้เลยนะคะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ เมื่อมาถึงกึ่งกลางของตัวลายแล้วนะคะ เราก็จะ แบ่งครึ่งตรงกลางนะคะ และถักจากตรงนี้ไปตรงกลางค่ะ โดยเราจะถักโซ่สามไว้ก่อนแล้วนะคะ และถัก เราจะถักลายเดิมเลยค่ะ ไปจนถึงตรงกลางเลยนะคะ ถัก สาม เอฟ นะคะ แล้วก็ F หนึ่งหลักลงใน F หนึ่งหลักข้างล่างนะคะ ถัก สาม เอฟ ลงในหลักที่สามค่ะ ถักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนได้ความสูงเท่ากับตัวชิ้นหน้านะคะ ค่ะเมื่อได้เท่ากับตัวชิ้นหน้าแล้วนะคะ เราก็จะมาถักเหมือนตัวชิ้นหน้าเลยค่ะ โดยเราจะถักลาย X นะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ และถัก X ลงในแต่ละหลักนะคะ เราจะถัก X มาตรงมาถึงตรงนี้แล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงนะคะ มันจะขึ้นตรงลายรองสุดท้ายนะคะ ถัก X ลงในหลักที่สองค่ะ แล้วก็ถัก X ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงลายรองสุดท้ายเนาะ ที่มันตรงกับตัวชิ้นหน้านะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อมาถึงลายที่สองแล้วนะคะ ถักโซ่สองนะคะ แล้วก็ถัก สาม เอฟ ลงในหลักแรกนะคะ เราจะถักเหมือนที่เหมือนลายข้างล่างเลยเนาะ ถัก F หนึ่งหลัก แล้วถัก สาม เอฟ ลงในหลักที่สามค่ะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่สองหลักนะคะ แล้วถัก X ลงตรงหลักโซ่สองข้างล่างค่ะ เราจะถัก X ไปเรื่อยๆในแต่ละหลักนะคะ จนจบแถวเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะจบแถวนี้ด้วยการถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วมาขึ้นแถวใหม่ค่ะ ด้วยการทำปมใหม่นะคะ แล้วถักโซ่สามหลักค่ะ ลงตรงหลักเดียวกันกับที่เราถักมานะ เราจะถัก สาม เอฟ ลงตรงหลักแรกเลยนะคะ แล้วถัก F ลงถักโซ่สามนะคะ เราก็ดูนะว่าเราถักถึงไหนแล้วนะคะ เราก็จะถักลายนั้นแถวนั้นไปนะคะ ถักโซ่สามแล้วก็ สาม เอฟ ลงในหลักแรกค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะไปเรื่อยจนได้ความยาวเท่ากันกับตัวเสื้อด้านหน้าแล้วก็ตัวชิ้นด้านหลังด้วยกันนะคะ ถักเหมือนกับตัวที่เราถักมาแล้วนะคะ ค่ะเมื่อเราถักเสร็จทั้งสองข้างเหมือนกันแล้วนะคะ เราก็จะมาเย็บค่ะ โดยเราจะใช้เข็มเย็บก็ได้นะคะ เราจะเย็บสลับไปมาแบบนี้นะคะ คือการแทงเข็มทะลุทั้งสองแผ่นแบบนี้นะคะ ทะลุสองเส้นก็ได้นะคะ หรือใครใช้ไหมพรมเส้นใหญ่นะคะ ก็ทะลุแค่เส้นเดียวก็ได้เนาะ คือเส้นด้านในนะคะ เราก็เย็บแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยจนจบเลยนะคะ และทำปลายไหมเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ ทำทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนะคะ เราก็จะได้เสื้อประมาณนี้ค่ะ ตรงไหล่นี้นะคะ จะยกขึ้นนิดนึงเนาะ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะ คอเสื้อด้านหลัง ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ปลายที่ชายเสื้อกันเลยนะคะ โดยเราจะเริ่มจากจุดแรกเลยนะคะ ทำปลายไหมให้เป็นปมค่ะ แล้วก็ควักไหมมา ถักโซ่สามหลักนะคะ เราจะถักบนตัวชายเสื้อเลยนะคะ ลงในหลักแรกถัก สอง เอฟ ลงในหลักเดิมกับหลักเดียวกันกับหลักโซ่สามนะคะ แล้วก็ไปถักเลื่อนห่วงตรงหลักที่สามนะคะ หลังจากนั้นถักโซ่สามค่ะ และถัก สอง เอฟ ลงในหลักเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเลื่อนห่วงในหลักที่สามค่ะ ถักโซ่สามค่ะ สอง เอฟ ลงในหลักเดียวกันกับหลักโซ่นะคะ แล้วไปเลื่อนห่วงในหลักที่สามค่ะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ ไปรอบๆตัวชายเสื้อเลยนะคะ ก็จะได้ลายริมเล็กๆแบบนี้นะคะเมื่อถักลายริมขอบเสื้อเสร็จชายเสื้อเสร็จนะคะ เราก็มาถักตรงขอบๆตัวแขนเสื้อกันนะคะ โดยเราจะเริ่มจากตรงช่วงนี้กันเลยนะคะ คือด้านหน้าเนาะ ถักโซ่สามค่ะ แล้วก็ถัก สอง เอฟ ลงในหลักเดียวกันนะคะ เมื่อได้ สอง เอฟ นะคะ เราก็จะทาบลงไปนะคะ ตรงกับตัวหลักไหน เราก็ถัก เราก็เลื่อนห่วงตรงหลักนั้นนะคะ แล้วถักโซ่ สามหลักค่ะ ถัก สอง เอฟ ลงในหลักเดิมนะคะ เราก็จะถักแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนไปถึงลาย ลายเดียวกันนะคะ อีกฝั่ง คือด้านหลังตัวเสื้อนะคะ เป็นลายแบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเรามาถึงตรงด้านหลังแล้วนะคะ ในหลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะเลื่อนห่วงตรงหลักที่ที่เป็นเว้นหนึ่งแถวไว้นะคะ ที่มันนูนๆออกมาเนาะ เราก็จะถักโซ่สามแล้วก็ สอง เอฟ ลงในหลักเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเลื่อนห่วงในหลักที่สามค่ะ คือเราไว้หลักเราถักแค่หลักข้างหลังนะคะ แล้วไว้หลักข้างหน้าไว้เพื่อมาถักลายริมนะคะ เราก็จะถักลายริมแบบเดิมค่ะ ไปเรื่อยๆ เว้นสามหลัก เลื่อนห่วงในหลักที่สามนะคะ โซ่สาม สอง เอฟ ลงในหลักเดียวกันกับหลักโซ่นะคะ แล้วก็เลื่อนห่วงในหลักที่สามค่ะ ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถักขึ้นข้างบน เอ่อ แขนเสื้อเนาะ แล้วก็ไปบรรจบกับตัวที่เราเริ่มเริ่มต้นนะคะ ลายก็จะประมาณนี้นะคะ นะคะ เราก็จะถักรอบๆนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนี้เนาะ เราจะไม่ถักลงข้างล่างนะคะ ถักขึ้นไปข้างบน แล้วก็กลับมาตรงนี้ แล้วก็กลับไปตรงที่เราเริ่มต้นค่ะ มาเริ่มตรงที่คอเสื้อกันนะคะ โดยเราจะทำปลายไหมให้เป็นปมก่อนนะคะ แล้วก็แทงลงในหลักแรกค่ะ ก็คือหลักโซ่หลักที่สามนะคะ ควักไหมมา ถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วถัก X ลงตรงหลักเดียวกันกับหลักโซ่หนึ่งเลยนะคะ ถักอีกหนึ่ง X นะคะ ลงในหลักถัดไป ถักรวมๆแล้วถัก สาม เอ็กซ์ นะคะ ลงในสามหลักนี้เนาะ แล้วถักโซ่สามหลักค่ะ หลังจากนั้นเราจะไปถัก X นะคะ ลงตรงหลักที่สามนะคะ เราถัก X หรือเลื่อนห่วงก็ได้นะคะ แต่ถัก X ก็จะดีกว่านะคะ เพราะจะได้เห็นลายชัดๆเนาะ ถักโซ่สามนะคะ แล้วก็ไปเลื่อนห่วงตรง ไปถัก X ตรงหลักที่สามข้างล่างนะคะ เราก็จะถักโซ่สาม ถัก X ลงในหลักที่สาม แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จน จนมาถึงตรงขอบขอบ ขอบขอบเสื้อตัวด้านหลังนะคะ เราก็จะถักเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ สาม เอ็กซ์ ลงใน ลงในสามหลักสุดท้ายนะคะ ค่ะ เมื่อมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะถัก สาม เอฟ ลงในสามหลักนี้นะคะ ถักลงอีกหนึ่งหลักนะคะ ลงตรงหลักสุดท้ายก็กลายเป็น สี่ เอ็กซ์ นะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ถัก X ลงในสามหลักค่ะ เราจะไม่ถักลงตรงหลักแรกนะคะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่สามค่ะ แล้วก็ไปเลื่อนห่วงในโซ่สามข้างล่างนะคะ ไปถัก X ตรงโซ่สามข้างล่างเนาะ ถักโซ่สามค่ะ แล้วก็ไปถัก X ลงตรงโซ่สามถัดไปนะคะ สลับกันไปมาแบบนี้เนาะ ถักให้ได้ประมาณแปดแถวนะคะ ถักกลับไปกลับมาแบบนี้ให้ได้แปดแถวเลยนะคะ เมื่อถักได้แปดแถวแล้วนะคะ เราก็จะถัก สาม เอฟ ลงในสามหลักนี้นะคะ ในสามหลักแรกนี้เนาะ แล้วเราก็จะถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็มัดเอานิ้วโป้งกับนิ้วกลางนะคะ กดไว้แล้วก็ถักโซ่สาม หลังจากนั้นเราก็จะเลื่อนห่วงตรงหลักที่สามนะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ไปถัก X ตรงโซ่สามถัดไปนะคะ ตรงนี้เราจะทำลายริมขอบคอเสื้อกันนะคะ ถักโซ่สี่หลักนะคะ แล้วก็มาเลื่อนห่วงตรงโซ่หลักที่สามนะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราจะไปถัก X ตรงโซ่สามหลักถัดไปนะคะ เราก็จะถักแบบนี้ค่ะ ไปรอบๆคอเสื้อเลยนะคะถักเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ และริมชายเสื้อของเราค่ะ แล้วก็ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีเนาะ เราก็จะใช้ ตัวกระดุมแป๊กนะคะ มาติดตรงข้างหลังนะคะ ตรงที่เราถักคอเสื้อนี้เนาะ สักเม็ดสองเม็ดก็ดีนะคะ ติดไว้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาเย็บติดแบบนี้ค่ะ กระดุมแป๊กเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ